คลิปนี้ยายแต้วมีสูตรทำปลาราดพริกรสชาติอร่อยๆมาฝากทุกๆท่านค่ะ รายละเอียดของเครื่องปรุงทั้งหมดจะอยู่ท้ายคลิปนะคะ และมีดังนี้ ปลานิล1ตัวล้างให้สะอาดน้ำหนักอยู่ที่1กิโล2ขีด วันนี้ยายแต้วจะทอดด้วยกระทะแม่เหล็กไฟฟ้าของFIKAนะคะ และกระทะก็จะเป็นของFIKAเช่นกันค่ะ เพราะว่าเมนูปลาราดพริกเราต้องทอดปลาออกมาให้สวยๆเนื้อไม่เละสีก็ต้องสวยๆด้วยค่ะ เทน้ำมันกะให้ท่วมตัวปลาแล้วเปิดเตาปรับระดับไฟไปที่ P7 ถ้าเป็นอุณหภูมิก็จะอยู่ที่ 180 องศาเซลเซียสนะคะ หรือจะปรับเป็นไฟแรงกว่านี้ก็ได้ค่ะ พอน้ำมันร้อนได้ที่ก็นำปลาลงไปทอด ถ้าหากกลัวน้ำมันกระเด็นเราก็ปิดฝาไว้ก็ได้นะคะ จะใช้เวลาทอดประมาณ 7-8 นาทีก่อน จากนั้นก็มาแง้มดูปลาด้านล่างว่าสุกดีหรือยัง พอปลาเริ่มกรอบหรือสีเข้มขึ้นเราก็มาพลิกกลับด้านแล้วก็ทอดต่อจนกว่าปลาจะสุก สุกดีแล้วก็ตักออกจากเตาพักใส่จานไว้ก่อนนะคะ และมาเตรียมทำน้ำราดกันต่อก็จะมีพริกสดนะคะ ก็จะเป็นพริกแดงจินดา พริกชี้ฟ้า กระเทียม รากผักชีทุกอย่างต้องล้างให้สะอาดก่อนนะคะ แล้วนำไปปั่นหรือโขลกความละเอียดก็ตามชอบเลยค่ะ และเครื่องปรุงรสก็จะมีน้ำปลา ซอสเห็ดหอม ถ้าไม่มีใช้เป็นซอสหอยก็ได้นะคะ น้ำเปล่า น้ำมะขามเปียก ซอสพริก ผงชูรส น้ำตาลมะพร้าว เตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วนำกระทะขึ้นตั้งไฟเติมน้ำมันลงไปประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ พอน้ำมันเริ่มร้อนก็นำกระเทียมลงไปเจียวให้หอม ตามด้วยพริกรากผักชี ใช้เวลาผัดประมาณ 1-2 นาที จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไป ตามด้วยน้ำมะขาม ซอสพริก ซอสเห็ดหอม ผงชูรส แล้วผัดเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็เติมน้ำลงไปค่ะ ความเหลวหรือความข้นของน้ำราดก็ขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ แล้วผัดเครื่องปรุงทุกอย่างให้เข้ากัน จากนั้นก็รอให้น้ำราดเดือด แล้วเติมน้ำปลาลงไป เติมน้ำปลาขั้นตอนนี้น้ำปลาจะได้ไม่มีกลิ่นคาวนะคะ พอเดือดอีกครั้งหนึ่งก็มาชิมรสชาติ ขั้นตอนนี้ก็ปรุงรสเพิ่มได้ตามชอบเลยค่ะ พอรสชาติได้อย่างที่เราต้องการแล้วก็นำมาราดบนตัวปลา แต่งตัวปลาแต่งจานด้วยผักชีพริกชี้ฟ้า เท่านี้เราก็จะได้เมนูปลาราดพริกรสชาติอร่อยๆเนื้อปลากรอบนอกนุ่มในสีสวยๆ แล้วก็ทำไม่ยากอีกด้วยนะคะ